อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ลานเติมฝันนะครับ ข้างสำนักงานเขตบางแค เราจะมารีวิวเจ้ารถหนึ่งทับสิบแปด Traxxas trx4m นะครับสองรุ่นนี้จะเป็นรุ่น High Trail นะครับผมจะมีตัว Chevrolet นะครับตัวนี้แล้วก็ Ford Ranger นะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผมซื้อตัวหนึ่งทับสิบแปด High Trail นะครับ เราจะแถมเทรลเลอร์พ่วงท้ายนะครับ พร้อมกับชุดไฟตรงรุ่นของพ่วงท้ายเขาให้นะครับผม ชุดนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูสมรรถนะของเจ้ารถ Traxxas หนึ่งทับสิบแปดกันครับ ว่ามันจะไปได้ขนาดไหน มาดูกันครับ
อย่างนี้เราก็ดึง slow ได้ใช่ปะ ไปเลยพี่ออกไปเลย
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ กับสมรรถนะของเจ้ารถ Traxxas หนึ่งทับสิบแปด High Trail ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับทางร้านครับผมสินค้ามีพร้อมจะส่งนะครับ ขอบคุณครับ